คณะดีวาสาค่ะทุกคน มาตัวอย่างตัวละครของ Dahlia การลาดตระเวนอันศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยว การลาดตระเวนอะไรหรือว่าจะไปอ่า เผือกเรื่อง ชาวบ้านโอ้โห
Thank you for your offering, dear friend. A meal like this is best paired with a glass of dandelion wine.
คู่หูคู่ซีของเขานี่ว่า
Cheers!
อะไรเนี่ย กินเบียร์แล้วเพ้อเหรอจ๊ะเอาไม่ใช่ โอ้โห เจ๋วป๊อปคอร์น โอ้โห
Let's stir things up!
แป๊บนึงนะถามก่อนนะใครกล้ามามาบุกบ้านดีลุกเนี่ย ใครกล้ามาบุกบ้านดีลุกแล้วประเด็นคือน้องต้องเป็นคนยังไงวะ
The wind is blowing.
เนี่ยมาเอาป๊อปคอร์นมานั่ง
Let us pray.
<laughs> มานั่งมานั่งโซยในบ้านดีลุกเนี่ยโอ้โหตัวเกือบเท่าๆโจร
Surprise baptism!
โจรละสมบัติเลยนะเนี่ย
This should be fun! West Wind, carry me! Lord Barbatos is communing with me on the evening wind. He sends you a solemn message. It's getting late.
อ้าวเว้ย
You should hit the hay.
เอาเวนตี้ทิ้งค่าจ่ายเหล้าให้ Dahlia แล้วอะ เวนตี้คือทิ้งค่าจ่ายค่าอาหารให้ Dahlia จ่ายแล้วคืออะไรวะเนี่ย นี่ก็ นั่งกันอยู่สองคน
Thank you for your offering, dear friend.
ตอนแรกดีๆ เดียเดียเฟน เพื่อนรัก
A meal like this is best paired with a glass of dandelion wine.
อันนี้คือรายการล่อซื้อเหรอ
Cheers!
ล่อล่อซื้อให้ซื้อกับข้าวมาแล้วก็แดนดีเลออนวายมาด้วย แล้วสุดท้ายคือไงชิ่งหนี โอ้ย อือหือแอนิเมชันเราใช่ไหมเนี่ยฮะนั่งจกป๊อปคอร์นเนี่ย
Let's stir things up!
อือหือ สีธีม Dahlia นี่มันก็ไม่ใช่ค่อยมันก็ไม่ค่อยใช่สีธาตุน้ำเท่าไหร่นะมันตัวน้องเป็น vision ธาตุน้ำได้ยังไงวะเนี่ย
The wind is blowing.
อุ้ย หนังสือมีรูปบาบาทอสด้วยเหรอเนี่ย
Let us pray.
อือหือวิ่งท่านารูโตะด้วยนะเมื่อกี้เห็น <laughs> ปกติโจรรับโจรโจรรับสมบัติเขาวิ่งท่านารูโตะเหรอเนี่ย
Surprise baptism! This should be fun!
อื้อหือ เพลงน้องนี่ล็อกอยู่นะเนี่ย
West Wind, carry me! Lord Barbatos is communing with me on the evening wind. He sends you a solemn message.
อ่า
It's getting late.
สั่งเมา แล้วไม่มีคนจ่าย ตังค์ ให้
You should hit the hay.
สั่งเมาแล้วเพื่อนร่วมตี้หนีไปแล้ว <laughs> สั่งเมาแล้วเพื่อนเพื่อนร่วมปาร์ตี้หนีไปแล้วไม่จ่ายตังค์แล้วโหสมกับเป็นสายลมจริงบ้า บ้าจะบ้าเหรอ Dahlia เราก็ หรือว่าเป็นแบบนี้จนชินแล้ว อุ้ยเทียนกลับด้านนี่เราเพิ่งเห็น โอ้ยพี่วีน้องน่ารักมากเลยอะโอเค ขอให้น้องอ่า มาในมาในโลที่ว่าเกิดกดหาสเกิร์ตนะ กรุณาอย่า กรุณาอย่าเอ่อประมาณว่าแปดสิบเก้าสิบร้อยหกสิบโลแล้วไม่ไม่ไม่ออกมานะขอร้องแล้วน้องกรุณามาอยู่ในไอเดียไอเดียอะไรไอเดียวอนอย่างนั้นเนี่ยเพิ่งตื่นก็อย่างเงี้ยแหละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนจะน่าบ๊ายบายค่ะ